คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆ มีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
วันนี้ผมจะมารีวิวเน็ตตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะราคา 99 บาทนะครับ แต่ว่าเราจะมา adapt ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเรานะครับ มันก็เหมาะสำหรับคนบางกลุ่มนะครับที่มี Wi-Fi ที่บ้านนะ หรือคนบางกลุ่มนะครับที่ชอบ ซื้อซิมใหม่มานะ ซื้อซิมใหม่มาแล้วก็มีเครื่องสำรองอยู่แล้วนะครับ เอาซิมใหม่เนี่ยมาใส่เครื่องสำรอง แล้วก็มาปล่อย hotspot ให้เครื่องหลักเล่นนะครับ เอาเครื่องสำรองเนี่ยสมัครเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ 10 เมก4 เมก 10 เมก 15 เมก 20 เมกอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็มาปล่อย hotspot ให้เครื่องหลักเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ คนที่ชอบทำแบบนี้นะโปรตัวนี้แหละครับมันเหมาะมากๆเลยนะ เดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวการสมัครให้ดูนะครับ และต้องทำยังไงบ้าง และสมัครไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับการสมัครโปรนักเรียนนะครับ Conference 6 แอปไม่อั้นนั่นเอง ตอนนี้ผมมีเงินอยู่เท่าไหร่ผมจะเช็คให้ ทุกๆคนได้ดูกันก่อนนะครับ ดอกจัน 1 2 3 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะ นี่ ตอนนี้ผมมีอยู่ 9 บาทนะครับ 9 บาท 8 สตางค์นั่นเองนี่แล้วผมก็จะเติมเงินไปนะครับ ก่อนที่เราจะเติมเงินเข้ามือถือของเราเนี่ย กดเปลี่ยนโปรโมชั่นก่อนนะครับ เปลี่ยนโปรโมชั่นหลักนะ เปลี่ยนโปรหลักนั่นเอง เปลี่ยนมาใช้ซิมเรียนที่บ้านนะครับ ด้วยการกดตามนี้เลยนะ กดดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือรหัสซิมเรียนที่บ้านนะครับ นี่ผมก็จะเซฟเอาไว้ด้วยซิมเรียนที่บ้าน โทรหาทรูเนี่ย10 สตางค์เอง โอ้โทรหาเครือข่ายอื่นๆเนี่ยนาทีละบาทนะครับ แต่ถ้าโทรหาทรูด้วยกันเนี่ย10 สตางค์เองถูกนะ ก็ กดเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งเติมเงินนะ ให้กดก่อนนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนมาเป็นโปรนี้ก่อนนะจึกเข้าไปนะครับนี่ผมทำการเปลี่ยนแล้ว ปึ๊บกรุณารอรับ SMS นะครับ นี่มาแล้วนะครับ SMS เดี๋ยวเข้าไปดูกันหน่อย ปึ๊บนี่ เขาก็จะบอกแบบนี้เลยนะครับ คุณได้ทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ โปรโมชั่นของคุณคือซิมเรียนที่บ้าน โทรในเครือข่ายนาทีละ10 สตางค์ตั้งแต่นาทีแรก โทรนอกเครือข่ายนาทีละ25 สตางค์นาทีแรก 1 บาท อินเทอร์เน็ต 0.50 สตางค์ต่อเมกะไบต์นะครับ SMS ข้อความละ2 บาท MMS ข้อความละ3 บาทนะครับ แล้วก็จะมีข้างล่างสุดเลยนะครับ เพียงเติมเงินสะสม 100 บาทต่อเดือน รับสิทธิ์ฟรี 30 วัน คือ Facebook นะครับ แล้วก็ Messenger Facebook Gaming นะครับ Line IG Twitter JOOX TikTok เน็ตไม่อั้นสำหรับเกมมันนะครับ ROV Free Fire อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เน็ตไม่อั้นสำหรับดูแอป True ID นะ แล้วก็เน็ตสำหรับดู YouTube 2 กิกนะครับ แล้วก็แถมอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ1 กิกะไบต์ Wi-Fi ไม่อั้น เห็นไหมครับ เพียงเราเติมเงินสะสมเนี่ย100 เดียวนะ โอ้โห ได้ของแถมบานเบอะเลย <laughs> อันนี้ผมยังไม่ได้เติมเงินนะครับนี่ ผมมีอยู่ 9 บาทเท่าเดิมนะครับ อันนี้เราทำการเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็เติมเงินไปได้เลยนะครับ เติมเงิน 100 บาทก็จะได้สิทธิ์ต่างๆมาเต็มเหนียวเลยนะครับ เต็มที่เลยนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำการเติมเงินเข้าไปแล้วนะครับ ก็รอ SMS มาพอดีเลยนะครับ นี่ SMS มาแล้วนะ ดู SMS กันหน่อยนะ นี่เห็นไหมครับ ขอบคุณที่เติมเงิน คุณได้รับสิทธิ์ฟรีดังนี้ นี่เด้ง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 มาเพียบเลยนะครับ เห็นไหมครับปึ๊บ นี่ เด้งมาเพียบเลยนะครับ นี่เด้งมาอีกแล้ว นี่เด้งมาอีกแล้ว เด้งมาอีกแล้ว เด้งมาอีกแล้วนะครับ หยุดหมดยางหมดยาง หมดยางหมดยางหมดแล้วนะครับ ผมจะไล่ทีละตัวเลยนะครับ อันนี้คือสิทธิพิเศษนะครับ เพียงแค่เติมเงินเข้าไปในซิมนะ ก็จะได้สิทธิพิเศษตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่ ฉบับแรกนะครับ ขอบคุณที่เติมเงิน แนะนำแพ็กเกจไม่อั้นนะครับ อันนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ นี่คุณได้รับสิทธิ์ฟรีดังนี้ Facebook Messenger Line IG นะครับ แล้วก็เกมมันนะ YouTube 2 กิกนะครับ เน็ต1 กิก Wi-Fi ไม่อั้นTrue ID ไม่อั้นนะครับ นี่เขาก็ให้มาแล้วแพ็กเกจฟรี1 กิก 30 วัน TikTok ฟรีไม่อั้น 30 วัน แพ็กเกจ YouTube 2 กิกนะครับ True ID ไม่อั้น 30 วัน คุณได้รับฟังเพลงผ่านจุ๊กพร้อมเล่น Facebook WhatsApp โซเชียลแอปอื่นๆ รวมสูงสุด 14 แอป ฟรีไม่อั้น ความเร็ว 4 เมกะบิตนะครับ นี่ Wi-Fi ไม่อั้น เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นโปรซิมเรียนที่บ้านนะ จะได้ของฟรีเต็มไปหมดเลยนะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะเช็คให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับ ดอกจัน 1 2 3 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ว่าเงินที่ผมยังเติมเข้าไปเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ นี่เห็นไหม109 บาท เมื่อกี้มี 9 บาทนะครับ ตอนนี้เป็น 109 บาทแล้ว เงินที่เราเติมเข้าไปนะครับ ก็ยังคงอยู่นั่นเอง เราก็จะเอาเงินตรงนี้นะครับ ที่ยังอยู่ในซิมเนี่ย มาสมัครแพ็กเกจอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเสริมทับเข้าไปนะ กดตามนี้เลยนะครับ
ดอกจัน900 1313 สี่เหลี่ยม
อันนี้คือโปรพิเศษนะครับ1กิก 99 บาท 30 วันนะ โอ้ย แล้วมันจะเพียงพอไหมเนี่ย 30 วันนะ <laughs> ก็อย่างที่บอกมานะครับ ต้องมี Wi-Fi ที่บ้านใช้งานด้วยนะครับ ใช้ควบคู่กันนะ กลับมาบ้านเนี่ยก็เล่น Wi-Fi หรือว่ามีมือถือที่สมัครเน็ตแบบไม่อั้นเอาไว้นะครับ แล้วก็กลับมาบ้านเนี่ยก็ใช้มือถือตรงนี้แหละครับ แชร์ hotspot ผมก็จะกดเลยนะครับ จึกเข้าไปนะครับมาแล้ว นี่นะครับ ตึบนี่ ด้านล่างสุดเลยนะครับ เขาก็จะบอกว่า Learn for home 30 วันต่ออายุอัตโนมัติประกอบด้วยเน็ตเต็ม speed 1 กิกนะครับ เน็ตใช้งาน Conference 6 แอปนะครับ6 แอปดังตามนี้เลยนะ ก็ได้เน็ตเล่น YouTube 6 กิกนะครับ ใช้ได้ถึงวันที่ 11 เดือน 12 ปี 65 นั่นเอง โอเค สรุปเลยนะครับ เราสมัครโปรตัวนี้ไปใช่ไหมเงินที่เราเติมเข้าไปนะ ก็เอามาสมัครแพ็กเกจตัวนี้นะ ตอนนี้นะครับเท่ากับว่าผมก็มีFacebook ฟรี Line ฟรีนะครับ เล่นเกมฟรีนะ 4 แอปนี่เลย แล้วก็ ฟังเพลงผ่านจุกฟรีนะครับ WhatsApp ฟรี Messenger ฟรี เล่นได้ไม่อั้นเลยนะครับ ความเร็ว 4 เมกะบิตนะ 14 แอปนั่นเอง แล้วก็ยังได้ YouTube 2 กิกนะครับ บวกที่สมัครไปเมื่อกี้นะครับอีก 6 กิกเท่ากับว่าผมดู YouTube ได้ 6 กิกนั่นเอง เวลาอยู่ข้างนอกนะ อยู่ข้างนอกนะครับ อยู่นอกบ้านแล้วก็สามารถดู YouTube ได้นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าเวลาเราอยู่นอกบ้านเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ ใช้อะไรมากมายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นการเช็คอิน เน้นเป็นการ ลงรูปทาง Facebook ซะมากกว่า ลงรูปทาง IG ซะมากกว่า <laughs> ดู TikTok นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ค่อยได้เน้นทาง YouTube นั่นเอง กลับมาบ้านแล้วก็มาใช้สัญญาณ Wi-Fi นะครับ หรือสัญญาณ Hotspot แชร์เข้ามานั่นเองนะครับ เท่ากับว่าเดือนเดือนหนึ่งนะครับ เราจะเสียเงินแค่100เดียวเท่านั้นนะครับ100 บาทเท่านั้น นี่100 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ผมสมัครไปแล้วนะครับ100 บาทใช่ไหมดอกจัน1 2 3 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ดูซิว่ามีค่าภาษีไหม อ๋อมีค่าภาษีด้วยนะครับโปรตรงนี้มีค่าภาษีด้วยเมื่อกี้109 บาท ตอนนี้เหลือ 3 บาทนะครับ ก็จะมีค่าภาษีตีไปประมาณ106 บาทนั่นเองสำหรับ โปรโมชั่นตัวนี้นะอ๋อผมลืมบอกไปนะครับ โปรตัวนี้นะจะต่ออายุอัตโนมัติด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการใช้งานมันแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเติมเงินเข้าซิมนะ ไม่ต้องเติมเงินเข้าซิมนะครับ ให้มันตัดไปก่อนนะ ให้มันต่อโปรไม่ได้นะครับพอมันต่อโปรไม่ได้แล้วเนี่ยเราค่อยกดตามนี้นะครับ กดดอกจัน901 ดอกจัน0สี่เหลี่ยมนะครับ นี่ รหัสนี้นะครับ แล้วก็โทรออกนั่นเองนะ ระบบก็จะยกเลิกการต่ออัตโนมัติสำหรับโปรนี้ให้นั่นเองนะครับ นี่ผมจะเติมเงินเข้าไปอีก 30 บาทนะครับ เพื่อจะสมัครค่าโทรทุกเครือข่ายเลยไม่อั้นนะครับ เจบนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ 33 บาทนะครับ ผมก็จะมาสมัครค่าโทรนะ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เวลาเราอยู่ข้างนอกเนี่ย เรายังไงเราก็ต้องโทรแน่นอนนะครับเผื่อมีเหตุด่วนเหตุร้ายเหตุฉุกเฉินอะไรก็ตามนะครับ จะได้มีค่าโทรนั่นเอง ดอกจัน900 ดอกจัน0030 สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือรหัส ค่าโทรทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับ ราคา 30 บาทเองประหยัดประหยัดประหยัดมากๆเลยนะ โทรเข้าไปเลยนี่นะครับ นี่ โปรตัวนี้นะครับ ระบบจะต่ออายุให้ 3 เดือนนะครับ 3 เดือนเลย นี่ จึบ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ คุณได้รับสิทธิ์โทรไม่อั้นทุกเครือข่าย 30 วันต่ออายุอัตโนมัติ โทรต่อเนื่องได้ 15 นาที จากนั้นคิดค่าบริการ 99 สตางค์นะครับ ไม่รวมแวตเนี่ยผมก็มีค่าโทรแล้วนะครับ สรุปเบ็ดเสร็จเลยเนี่ยผมเสียไปทั้งหมดเนี่ย130 บาทนะครับ ก็มีค่าโทรด้วยนะ แล้วก็เอามือถือเครื่องนี้นะครับของเรานะ พกพาไปข้างนอกได้เลยนะครับ กลับมาบ้านเนี่ยก็ค่อยมาใช้ Wi-Fi นั่นเอง กลับมาบ้านก็ค่อยมาใช้เน็ตไม่อั้นเอาไว้แชร์ hotspot นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสมัครอินเทอร์เน็ต 99 บาทนะ สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ต้องย้ำแล้วก็บอกกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเหมาะสำหรับคนที่มี Wi-Fi ที่บ้านเท่านั้นนะครับ จะได้มีอินเทอร์เน็ตใช้เวลาอยู่ข้างนอกนะครับเล่น Facebook อะไรเนี่ยไม่อั้นเลย TikTok อะไรไม่อั้นเลย แต่ว่า YouTube เนี่ยมันจะจำกัดเอาไว้อินเทอร์เน็ตก็จำกัดเอาไว้ แต่ว่าก็เพียงพอนะครับสำหรับเดือนเดือนหนึ่งนะโอ้ แล้วก็ยังมีค่าโทรด้วยเอาไว้เป็นกรณีฉุกเฉินเอาไว้เป็นกรณีที่ติดต่อหาญาติหาคนรักหรือว่าไว้คุยสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยครั้งละ15 นาทีนั่นเองโอ้ถือว่า เบ็ดเสร็จนี้ก็130 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นประหยัดประหยัดนะในยุคข้าวของแพงแบบนี้นะราคาหมูแพงแต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็ <laughs> ทำให้มันถูกไว้ก่อนนะครับ <laughs> ก็จะช่วยให้เราประหยัดหน่อยนะขอบคุณมากๆเลยที่มารับชมจนจบคลิปนี้นะครับหวังว่ามันจะมีประโยชน์กับ คนบางกลุ่มบางคนนะครับ ดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะหวัดดีจ้าบ๊ายบายกิ้วกิ้ว
โปรตัวนี้หมดเขต 31 ธันวาคม 2565 นะจ๊ะ